ปึ๊บ เฮ้ย
ส่วนใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่นะครับ แนะนำร้านซีโกเลยนะทุกคน ถูกปลอดภัย เพียงใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นนะครับ มาเริ่มที่ราคาตู้เซฟนะครับ สี่ช่องกับ หก ช่องนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทกับ สองร้อยแปดสิบ บาทนะ ส่วนใครที่อยากจัดแพ็กเซตที่พิเศษนะครับผม ถ้าเติมกับร้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะ มาดูราคา Battle Pass กันบ้างนะครับทุกคน เติมที่ร้านซีโกนะครับผมจะราคาถูกกว่ามากๆเลยเห็นไหมไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคนส่วนใครที่สนใจเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ไปหาเพจได้เลยนะครับ เติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน
เข้าเลย มีสโมกเปล่า
ไปสวิตช์ไปสวิตช์ มีไม่ได้ออกมาเลย
ข้างหลังมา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 
อย่าลืมเอากระสุนสำรองมา
ข้างหลังมา
โอเคโอเค
หลังกล้อง
บอดบอด
ข้างหลังมา ข้างหลังมา
อ่ะ ฝั่งนู้นช่วยกันเลยสามคนเดียวแต่ผมจะดัก
ข้างหลังข้างบน อยู่หลังกล้องตัวหนึ่ง
เดี๋ยวย่องไปเลยเดี๋ยวย่องไปเลย
เฮ้ยจะตาย
เดี๋ยวย่องไปเลย
จะตายตัวหนึ่ง ไม่ใช่ยิงไม่ทันได้ไงวะ มีสองตัวนะ ที่เรามุมยิงให้เองอยู่ปะ
ขวาดิปีนขวาดูได้นะปีนตรงเนี้ยขวาเนี่ยมาข้างประตู
โอเค
ผมเองพี่
ตามไปตัวนี้ไม่เปิด
timing นี้ก็ศัตรูออกไปข้างนอกกันหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบว่าฟาร์มชิวๆเลย แล้วก็ออกมาครับเกมนี้ บุ้มสองแสนกว่า <laughs> ไม่ได้มีปืนเลยเกมนี้ เออไม่ได้เก็บศพเลย
เฮ้ยเกิดใกล้นี่ไปรีบลง
เวลาเราเกิดใกล้อย่างเงี้ยระวังทางขวาที่สนาม เออเขาเรียกว่าเต็นท์พยาบาลทางขวาตรงปูนแตกนะครับ แล้วก็ตรงเรดาร์นะครับ อันนี้ต้องระวังนะ บางทีเขาวิ่งมาบีบยิงเราก็มีนะครับ เวลาเราติด ยิงกับเรดาร์อยู่เงี้ย ทางขวามือผมอะมันจะวิ่งเข้ามาแจมนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปเปิดคนหนึ่งก็ได้มั้ง
ก็ระวังเลย
หน้าวิ่ง แป๊บนึง หน้าวิ่งเข้ามาดูเรา เดินแบบเดินไปเดินมา เดินวางหน้าประตู ข้างนอกตายหนึ่ง เราไม่ต้องเร่งเราไม่ต้องรีบก็ได้นะตัวนี้ตาย ข้างนอกน่าจะตายสองแล้วนะ
ระเบิดเคลียร์ได้ป่ะพี่
ใช่ตอนแรกก็บอกอยู่ให้เอาระเบิดเคลียร์
ปืนยิง ตาย
ข้างมีตัวนึง
ปาปาไฟปาไฟหลบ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 ปาระเบิดนะ
มันตายเหรอตัวหนึ่งอะได้ยินเสียงอะไกลๆอะนี่นะ
ท้ายมันมันร้องเฉยๆมันเจ็บ
ใช่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงร้องมันตายป่ะตัวหนึ่งใช่ป่ะ
ตายตัว
ตายตัวหนึ่ง มีระเบิดอยู่ป่ะหนึ่ง เล่นกับมันหนึ่ง
ตายสองตัวตายนะ
พอเอ้ยไม่ต้องรีบนะ สองตัวโอเค อยู่ห้องไหนขอชัวร์ๆล็อกห้องนั้นไว้คนหนึ่ง
อะไรฝั่งฝั่งเซฟอะฝั่งที่ฝั่งที่ยิงเมื่อกี้
โอเคโอเคดูเรื่อง เนี่ยมาละมาละ มามามายัดกันหน่อยมีระเบิดปะ ล็อกให้อยู่ ระเบิด เดินหนีไป เอาไปขวาแล้วคนนะ เอาไปขวาแล้วเอาไปขวาแล้วตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวมา ยัดมันมา ยัดข้างนอกกันมา
ต่อเต็นอะ
มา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 เอาเต็น
มาเดมาเด
พี่เดินฮะ เนี่ยอยู่ข้างหน้าพี่ ระเบิด ระวังระเบิด เรียกกูโดนเต็มๆเลย
ตัวข้างนอกอะ ตัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ตายปะ
ตาย
เดี๋ยวก่อน
ตายตายตาย
หมดแล้วหมดแล้วแค่ตัวเดียว ทำไมพี่ได้ยินเสียงคนข้างหน้าวะ ข้างหลัง
ไงพี่หน้ารถบรรทุกเลย
เอารถบรรทุกเหรอ
มาแล้วมันจะมาซ้ำแล้วพี่
โอ้ทุกขวา
ครบอยู่ ขวานะ
ทุกขวาทุกขวา
เดี๋ยวนะ
เปิด ถ้ามันเปิดแล้วเหรอ
เจ้ากูโดนระเบิด
ตาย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 
กลาง
เออโอเคสวย ชุบเองชุบเอง
แสดงว่าคนละตี้เหรอ
แล้วเสียงใครตอนแรก
ใช่ไม่พี่ได้ยินแล้วเว้ยไอตัวเนี้ย
ตี้คนละตี้
ตัวมีตัวมีตัว ตายตาย
โอ้โหนี่แหละครบแล้วทางนั้นอะ อาจจะครบแล้วนะที่เนี้ย จะเข้าพร้อมกันก็ได้นะ
ใครพี่ตอนนี้ขออย่างเดียวผม
หมดแล้วเปิดเข้าตรงกลางก็ได้นะ
เนี่ยเปิดเข้าฝั่งนี้ละเคลียร์ข้อมูลก่อนเคลียร์ข้อมูลก่อน
แบบ
คือพวกเราอ่ะจะเดินเคลียร์ศัตรูให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปฟาร์มศพที่ตัวเองยิงนะ แต่จังหวะไหนที่ลูกกระสุนน้อย ผมก็จะมาเก็บปืนศัตรูมาอย่างเงี้ย เออเป็นคู่ไว้ คือเกมเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรศัตรูมันตายกันหมดแล้วครับ ผมก็เลยกดออกเลย
เดจาอือ
สบายสบาย
มาไม่ได้ออก แต่เกมหน้าเดี๋ยวเราออกกัน แปดมีคนไปสองมีไปสามตอนหลัง
เป็นไหนอ่ะ
เปิด
ปั๊ม
ปั๊มอีกแล้วไป เออ ใครบอกมันออกยังไม่ตาย มีอยู่ข้างใน
ใช่ไหม
ข้าง เอาละ สองตัว
แบบแล้ว
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีเสียง มีเสียงอยู่ใกล้ๆเลย
ระวังฝั่งระวังซ้ายพยาบาลนะ ที่ข้ามมาแล้ว
มีมีตัว ตาย เอ็ม เค ไอมินิสิบสี่ สามสิบเจ็ดอีก
เดี๋ยวแค่
ไม่พี่ว่าฝั่งนู้นโดนบอสยิงตายใช่ปะฝั่งนู้นอะโดนบอสยิงตาย
ยิงยังไม่ยิงแขนนี่หว่า อืม
มันเงียบมากเลยอะ
ก็เป็นไปอย่างที่คิดครับฝั่งนู้นเขาโดนแบบบอสยิงตายกันหมดแล้ว
ขออนุญาตดูสิงโตแป๊บ
คือบอสเกมนี้มันโหดมากครับ เดี๋ยววันไหนวันไหนผมเข้ามาแล้วแบบว่าเจอบอสเต็มๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่า
โอเค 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 โอเค
มันยิงโหดแค่ไหน แต่ใครที่เล่นคลังแสงก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าบอสมันยิงโหดมากๆนะครับผมแก๊งบอสอะ
กำกำ ปุ๊บ
เคยเห็น
เฮ้ย ลั่นลายลายครับเมื่อกี้ครับสิงโตไม่มาแต่มาแต่ <coughs> ก็เรียกว่าอะไรนะ ถ้วยถ้วยถ้วยได้ถ้วยได้ถ้วย ของดีของดี
อืม
เสร็จแล้วก็ไปตัดสวิตช์ออกเหมือนเดิมครับผมเกมนี้ล่อสี่นะ
ไปหยิบกระเป๋าอันนี้ได้ไหม
<laughs> ก็ได้ของดีมาเยอะอยู่ครับ แล้วก็เคลียร์กระสุนปืนอะไรเงี้ย
แต่
เดี๋ยวเกมหน้าผมจะทำเทคนิคการฟาร์มให้เนาะ เออโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้า
สามแสนเลย